สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรบินสัน เราอยู่ที่บูธ BSC กัน วันนี้เราได้ เอ่อ gift voucher นวดหน้ามาส์กหน้าฟรี ก็เลยพาพี่มาทำ เดี๋ยวดูนะ อันตุ๊กตายางอ่าตุ๊กตายางพูดไม่ได้เหรอ
อืม
<laughs> ตุ๊กตายางพูดไม่ได้แป๊บนึงนะ นี่เหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่น <laughs> ตุ๊กตาผีอ่ะ
อืม
แล้วขอเสียงหน่อยดิ
อืม
เออเออ นี่เครื่องแต่งหน้าพร้อม BSC ให้การสนับสนุนหลัก เออ เราไม่กล้าทำอ่ะ กลัวเห็นหน้าสด
อืม
<laughs> อ๋อ
อืม
อืมนี่ไหน
อืม
แป๊บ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 นึงนะ อ่า <coughs> เดี๋ยว เราดูขั้นตอนต่อไป ฮัลโหล กันแล้วนะ ดูอ่ะให้ดูผีอีกรอบหนึ่ง ให้ให้ดูผีญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่ง ไอ้ชูสองนิ้วด้วย <laughs> อะไรล่ะ